โอ้โหนี่ครับเป็นรอยเลยฮะ โดนชาร์จ ไม่รู้ปลาอะไรนะครับ ตอนนี้มันน่าจะเจ็บปากไปแล้วเจอเงี้ยงปลาขยง โอ้ นี่ขนาดเบ็ดเบอร์9นะฮะ มันยังกินได้แต่ว่าโดนชาร์จซะก่อน เฮ้ยปลานิลมั้ยเนี่ย อะไรวะหมิว ดำดำนึกว่าขึ้นมาเป็นอะไรปลากาดำโอ้โห ถ้ามันมีเยอะขนาดนี้เรามาเล่นมันโดยเฉพาะเลยไหมคันเล็กๆมาตกนะ
หนูว่างั้นแหละ
น่าจะสนุก เยอะมากครับ เขารู้จักชาวบ้านแถวนี้อยู่คนหนึ่งเขาบอกว่า เขาดักปลาขยงขายในพื้นที่เนี้ยปลาขยงเยอะมากแต่ที่สำคัญคือ ราคาปลาขยงเนี่ยมันดีมากเลยครับ เขาคุยกับคนที่ดักขายเนี่ยเขาบอกเอาไปขายได้เนี่ยกิโลละ100ถ้าพวกเราไปซื้อปีกนี่น่าจะ100กว่านะ
ใช่ครับ120 140
แล้ว พี่ต๋องก็ถามเขาว่าวันหนึ่งเคยดักได้สูงสุดเท่าไหร่เขาบอก30-40 โลเป็นเงินเท่าไหร่บุญ
3,000 4,000
ไป ดักมั่งดีกว่า
เอาเลยเนี่ยผมเอาเลยเนี่ย
โอ้โหราคาดีมาก
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับ FC นะครับเข้าสู่ channel
เด็กตกปลา
ได้ตกปลา
วันนี้เรามาถึงหมายกันแล้วนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้ได้แต่ปลาเล็กนะครับแล้วก็เหยื่อก้นถังเราก็อ่อยไว้วันนี้ทอดแหได้ปลาซิวมาประมาณ10
ใช่
กว่าตัว
ค่ะ
ไม่รู้ว่าจะได้เรื่องหรือเปล่าเพราะวันนี้ตกทุกแบบเลย
ครับ
ไม่รู้จะมีปลาอะไรเข้ามาทักทายนะครับไปลุย
ลองดูค่ะ
อันนี้ทอดแหมา4 ปากนะครับวันนี้ปลาซิวหาค่อนข้างยาก เดี๋ยวลองดูฮะ เฮ้ยเคลียร์ลิงพื้นที่ครับแจ๋วเลย ถอนรากถอนโคน
ลุ้นให้มันหลุดพอ
อันนี้ปลาซิวนะครับเกี่ยว3 ตัว
อิน
อะไร
ตรงนี้มันมีขึ้นไหม เหรอ
ขึ้นเนี่ยทั่วเลยอะ
เดี๋ยวลองดูครับ หน้าดินเราตีฝั่งซ้ายครับ วันนี้เราใช้ตัวเบ็ดเบอร์9เลยนะครับ FC คัดปลาใหญ่เลยครับ อาจจะได้จำนวนไม่เยอะนะครับ แต่ถ้าได้ขึ้นมานี่น่าจะมีลุ้นไซส์สวยๆ อันนี้ลงคันหน้าดินหมดแล้วนะครับ4 คันยักษ์แดง แล้วก็คันทางขวานี่เกี่ยวปลาซิวไว้นะครับแล้วก็เหลืออีกคันหนึ่ง
พี่ตั้มในแอ่งนี้เหมือนปลาซิวเลย
จริงเหรอ
จริง
เฮ้ย ทอดแหด้วยว่างั้นเดี๋ยวหาเหยื่อเพิ่มนะครับ
ปลาอะไรไม่รู้เล็กๆอ่ะ
ระหว่างรอปลากินนะครับเราก็กินไปก่อนนะ
ไม่กินข้าวเช้าเลย
เราไม่ซีเรียสนะจะกินไม่กินไม่รู้เรากินก่อนแล้ว
อร่อย พริกไทยเหรอ
กินเสร็จก็เดี๋ยวไปทอดแหต่อนะ
ค่ะ
เปล่าหิว
นี่กระดีเหรอ มันก็ปลาซิว อ๋อปลากระดีเฮ้ยกระดีก็ได้
ปลาหมอหมอใหญ่
โอ้โห ปลานิล
ตะเพียนปลานิล
<laughs> พี่ตองครับขอทอดแหไปกินหน่อยนะครับ <laughs> ล่องนี้มีปลาเฉยเลยนะฮะ ตอนแรกเห็นขึ้นเราคิดว่าปลาซิวนะที่ไหนได้เป็นปลากระดี่นะครับ กระดี่นี่ก็เกี่ยวตกปลากายได้ใช่ไหม
ใช่
แต่ที่สำคัญครับโอ้โหปลานิล แล้วก็ตะเพียนนะ เดี๋ยวเรา เล่นล่องนี้แหละมิวเว้ย <laughs> ถ้าปลาไม่กินแล้วก็ทอดแหเล่นนี่แหละ โอ้โห มันมือครับตัวนี้
ไซส์สวยอย่างเงี้ยสมบูรณ์
โอ้โหนี่ตะเพียนไหนปลานิลปลานิลก็อ้วน ที่บ้านใหญ่กว่านี้แล้วใช่ไหม
ใหญ่กว่า
ปลาชาร์จเหยื่อ
ไหนแป๊บนึง
ดูดิพี่
โอ้โห FC
อืม
โอ้โหนี่ครับเป็นรอยเลยฮะ โดนชาร์จ ไม่รู้ปลาอะไรนะครับ ตอนนี้มันน่าจะเจ็บปากไปแล้วเจอเงี้ยงปลาขยง โอ้ นี่ขนาดเบ็ดเบอร์9นะฮะ มันยังกินได้แต่ว่าโดนชาร์จซะก่อน เมื่อกี้เห็นปลายี่สกนะครับขึ้นตรงจุดที่ตีเหยื่อพอดีเลยนะฮะ เป็นสัญญาณที่ดีนะครับ โอ้โห อ้วนๆทั้งนั้น ทั้งคนตกทั้งปลาเลย
อุ้ยผมไม่อ้วน
ไก่ๆเฮ้ย ใคร
บุญ
บุญเร็ว
1,200
เร็วติดแล้ว อะไรอ่ะ ขยงแต่ละตัว อ้วนดีจังเลย
อย่างอ้วนเลย
สวยกินใกล้ๆครับมีน้ำหนักด้วย น้ำหนักเหยื่อเหรอ เฮ้ยปลานิลไหมเนี่ย อะไรวะหมิว ดำๆนึกว่าขึ้นมาเป็นอะไรปลากาดำโอ้โห มันมี ไส้เดือนไหมพรุ่งนี้ <laughs> ฮะ ถ้ามันมีเยอะขนาดนี้เรามาเล่นมันโดยเฉพาะเลยไหมคันเล็กๆมันตกนะ
หนูว่างั้นแหละ
น่าจะสนุก เยอะมากครับ โอ้โหพอเปลี่ยนเป็นเบ็ดเบอร์7ครับ ไม่ได้นั่งครับ โอ้โห นี่ครับตกไป คุยไปนะฮะเมื่อกี้พี่ต๋องเล่าให้ฟังว่าเขารู้จักชาวบ้านแถวนี้อยู่คนหนึ่ง เขาบอกว่า เขาดักปลาแขยงขายในพื้นที่เนี้ยปลาแขยงเยอะมากแต่ที่สำคัญคือ ราคาปลาแขยงเนี่ยมันดีมากเลยครับ เขาคุยกับคนที่ดักขายเนี่ยเขาบอกเอาไปขายได้เนี่ยกิโลละ100ถ้าพวกเราไปซื้อปีกนี่น่าจะ100กว่านะ
ใช่ครับ120 140
แล้ว พี่ต๋องก็ถามเขาว่าวันหนึ่งเคยดักได้สูงสุดเท่าไหร่เขาบอก30-40 โลเป็นเงินเท่าไหร่บุญ
3,000 4,000
ไป ดักมั่งดีกว่า
เอาเลยเนี่ยผมเอาเลยเนี่ย
โอ้โหราคาดีมาก ซึ่งเป็นปลาที่พวกเราตกได้บ่อยมากนะ
ใช่ครับ
แต่เราก็ไม่เคยไปขายเลยอ่ะ
ใช่ เราไม่ค่อยเห็นคุณค่ามัน
แล้วพี่ต๋องบอกเมนูไม่ได้ทำได้แค่ฉู่ฉี่นะครับเอาไปทอดกระเทียม
ทอดเกลือ
เอา ทำได้เยอะมากนะ ต้องลองแล้ว ปลานี้ท่าทางจะอร่อยจริงครับไม่งั้นไม่ซื้อขายกัน100 กว่าบาทนี้เนี่ย
แรงแรง
ยังอยู่สองตัวไหมเนี่ยอย่างเงี้ย โอ้โหดึงแรงเหลือเกิน
ดึงทั้งหมดเลย
กิน ชูชี2 วันติดเลยครับ
อันนี้ไม่ได้เหรอ
ปลานิลเข้าพรุ่งนี้วันนี้เก็บขยะให้หมดก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้มา เมื่อกี้นะครับมีปลานิลนะฮะขึ้นน้ำเนี่ย3 ตัวไซส์แบบเป็นโลเลยครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะลองมาตามดูครับ นี่ครับอันนี้ก็เป็นปลารวมนะครับน่าจะได้ประมาณโลนึงไหมหมิววันนี้เราตกได้แล้ว100 บาทนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาจัดเต็มเลยเน้นปลาแขยงโดยเฉพาะนะครับเหยื่อที่เหลือวันนี้เราก็จะอ่อยไว้
ใช่
อ่อยเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเฝ้าอีกประมาณสักครึ่งวันนะครับ ก็คลิปนี้ไปก่อนแล้วครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ผมก้อนผมก้อน